ไม่ตันประกวดตี บาบาไปหลังๆมันจุกแก้มเรา แหลมปลี
อีแปนมึงงั้น
เบอร์ใด ไม่แปลแล้วปั๊ม
นุ่มกันกูเลยเออ
รองอันนี้เราไม่ได้กุตบนะ
อย่าเล่น
อ่าก็เอาละแข่งขันกันด้วยแพ้ด้วยชนะ อ่าคุณพูนอ่านำพุทธ ถ้าคุณชนะเลิศคุณจะเอาเงินไปไหนกับรางวัล
เฮ้ยอย่างวันเลยถ้าผมนายจิตกันจะนั้นแล้วร้องเพลงวันนี้ผมจะพาไปเจอรถเก๋งแล้วกันแล้วก็ต่อปวง แต่ว่าเด็กเล็ก
รถเก๋งแล้วต่อปวงล่ะ
ไม่ว่าผมใจกระบาประนาน ให้จุ้งว่ารถเก๋งว่าตีระประนา
ทำไปมันเรือรุ่นคุ้งนะ
แล้วคุณดิกถ้าได้เงินแล้วคุณดิกรัชดาจะเอาไปไหนในการชนะ
ส้มรับปลาไปเปลี่ยนปลูก ไปเปล่าปลาปลา
เชื่อมูกให้ยาวเหมือนปาก
ปลา ให้โยเปลือกันแล้ว
แล้วคุณปราบถ้าได้เงินจะเอาไปไหน
ทำเต้าไล่ประมาณ
เอา อย่ารบเลยนักร้องแล้วแต่กี้ดา ก็ตั้มไปได้การก็สัมผัสเป็นแล้ว
แต่ผมในเอินจัดก่อนผมจะพาไปช่วยเหลือหน้าเบาผม
ใครนะเบา
หน้าไก่กับหน้าคน จนคนไปไหนก็ไปด้วยกันแต่หน้าคนหน้าไก่ หน้าไก่นี่ใจเชี่ยจอบเล่น
หน้าไก่ยัน
ก็แลบ เล่นแต่เป็นปอบตีไหนเล่นตีนั้น เวลายืมตังก็ตึ้นตอนไหนหน้าคนคำ
ยืมตัง
ก็แลบ หน้าไก่เล่นหน้าก้นคำหน้าไก่เล่นหน้าก้นคำ หน้าก้นไม่เคยได้เล่นกับเพื่อนก็เจ็บปล่อยลูล่ากับหน้าไก่ ก็หน้าก้นคำให้หน้าไก่
รวยเลย กุมเปล่าเหลาดิ มามาแล้วกุมคนเด็ดชืด
อย่าดึกกืดขึ้นเหลาไป
ไม่ได้กูอีกโมโหในมาปากกันประกวดกันนี่ มาจำนวน รอมนักร้องจริง
ไม่ไม่เผื่อไม่เผื่อไม่เผื่อ อยากโกรธกันแล้ว
ปลี
เอออย่าตะ เอาละครับโอกาสนี้ก็เป็นการร้องเพลงประประชันผู้นอนของชายันที่เป็นอมตะ ตั้งสามศิลปินเคยจะคว้ารางวัลในรายการเต็งหน่วยสุขรำเพลงกว้าวค่ายกลายเตียงครับ
ถึงเราหนังก่อนไว้ บ้านจู้เนี่ยพูนเออร้อยนะบ้านมึงลังกาเหมือนปั๊มน้ำมันนะเนอะ อย่ามากล้องกูจัก ไอ้นี่ลังเกา ลังไม่ตั้มไว้แล้วแต่ว่าไม่จะตีขึ้นอยู่เดินเจ้เนี่ยกว่าขึ้นอยู่เดินเจ้เออไปที่เปิดเส้นแล้วบ้านก็ตั้งไปจ้าปิ้วไว้แล้วตาจี้ไว้แล้วยังแต่กล่าวดับอิด ตั้มเปรนน้อย เก็บจะบอกเมียบอกลูกได้เดินทางแล้วเออเจ้า